สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านบุหงาชาแนลนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ พอดีหงามาเยี่ยมครอบครัวทางสามี ที่ต่างจังหวัดนะคะ เลยเก็บภาพที่สนอกเป็นที่น่าสนใจนะคะ น่าสนใจคืออะไรที่นี่เป็นบรรยากาศฟาร์มค่ะ เป็นฟาร์มวัวนมนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นฟาร์มวัวนมนะคะ ต้องไปดูคลิปยาวนะคะ อันนี้ขออนุญาตเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่น่าสนใจคือบุหงานั่งอยู่นั่งไปนั่งมาแล้วมองเห็นอันนี้เป็นบ้านพี่สะใภ้นะคะ มาหาพี่สะใภ้นะคะ เป็นที่ปลูกต้นไม้นะคะ จะมองจากด้านบนนะคะ เป็นกระถางดอกไม้ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะ มาโอนจ๋าใครรู้บอกด้วย ใช่ดอกกล้วยไม้หรือเปล่านะเฮียจัดกระถางเรียงเล็กน้อยใหญ่ตามขนาดของกระถางนะคะ แล้วมองล่างลงมาก็จะเป็นไม้นี่เขาทำเองนะคะ พี่น้องจ๋าคนที่นี่ชอบทำอุปกรณ์เองนะคะ จ้างช่างเขาเป็นช่างก่อสร้างนั่นแหละค่ะเขาทำบ้านให้แม่ของเขาด้วย แล้วก็ทำของเขาเอง ที่นี่คือว่าถ้าจ้างช่างแพงมากนะคะ ราคานะคะ แต่ถ้าใครมีกำลังจ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋าและเป็นที่น่าสนใจก็คือต้นไม้ก็สวยนะ ตามขนาดเล็กน้อยใหญ่นะคะ แล้วล่างๆลงมานะคะ ไม่เป็นการเสียเปล่านะนั่นคือขาจักรค่ะ ขาเย็บจักรนะคะ ขาเย็บจักรยี่ห้อซิงเกอร์นะคะ พี่น้องจ๋าใครที่เคยรู้จักเคยผ่านหูผ่านตามาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ยังไม่เอาทิ้งนะคะ พี่น้องจ๋าเอาข้างบนออกนะคะ แล้วเอามาแปรรูปเป็นที่ใส่ต้นไม้ น่าจะเป็นดอกกล้วยไม้นะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋าน่าดูมากเลย นี่ค่ะสวย อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเนาะไม่ทิ้งนะคะ ไปชอบต้นไม้ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เป็นไอเดียที่ดีมาก เอามาทา เคลือบเงาเนาะแล้วก็มา ทำเป็นแปรรูปสวย ขอขอบพระคุณทุกๆการรับชมนะคะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีเจอกัน ค่ะ จุงกะและสวัสดีค่ะ